หนังเก่าๆถ้าไม่เล่า เราจะลืมวันนี้ขอเสนอเรื่องธารรักไทรโยค ในสมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับเป็นผลงานการสร้างของ เมืองแมนภาพยนตร์นะครับโดยผู้ที่สร้างก็คือคุณวิสันสันติสุชานะครับร่วมกับคุณสมานคัมภีร์เป็นผู้อำนวยการสร้าง และผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ก็คือคุณสมานคัมภีร์พระเอกก็คนนี้แหละครับคุณสมบัติเมธานีนะครับนางเอกก็เป็นคุณเพชรราชวราชร่วมด้วยคุณประจวบฤกษ์ยามดี คุณเมตตารุ่งรัตน์คุณวัฒนาชลากร นักร้องก็จะเป็นคุณสังทองศรีใสนะครับ แล้วก็ตัวคุณสมานคัมภีร์เองก็ร่วมแสดงด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคุณน้ำเงินบุญหนักนะครับคุณสุวินสว่างรัตน์ดาวร้ายก็จะเป็นคุณถวันคีรีวัฒน์นะครับคุณแผนบรเพชรเรื่องราวก็จะเป็นหนังชีวิตรักนะครับแล้วก็แทรกเพลงเข้าไปด้วย7เพลงนะครับเนื่องจากว่าในสมัยที่สร้างหนังเรื่องนี้นั้น นักร้องลูกทุ่งที่แสดงหนังอย่างคุณสังทองศรีใสนั้นกำลังดังนะครับแล้วก็หนังที่มีเพลงนั้นคนชอบดูนะครับหนังเรื่องนี้ก็เลยมีเพลงอยู่ทั้งหมด7เพลงและหนังออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่30เดือนกรกฎาคมปี 2514 ที่โรงหนังเอ็มไพร์นะครับ แล้วก็ภาพที่ท่านดูอยู่นี้นั้นเป็นภาพที่เป็นกากฟิล์มชุดสุดท้ายนะครับที่พวกเรายืมจากโรงหนังเบญจบันเทิงนะครับที่อยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับนี่คุณสมานคัมภีร์นะครับคิวบูกับพระเอกสมบัติเมธานีนะครับวันนี้ผมตัดต่อให้ดูเป็นตัวอย่างภาพสั้นๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพโดยรวมของหนังเรื่องนี้แหละครับหนังเรื่องธารรักไทรโยค